วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bomb Tag นี่นะเกมนี้นะ โอ้อันนี้ผมเล่นไปเยอะมากดูท่า ซื้อมาหมดแล้ว ท่าที่แพงที่สุด Thunder Dash 6,000 นี่นะ Bomb Tag นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เราเปลี่ยนท่าดีกว่า เอาท่า อันนี้แล้วกันแพลตฟอร์ม นี่นะคะเกมนี้ มันมีความสนุก อยากให้มาลองเล่นนะ อยากมาก มีการแช่แข็ง มีการเพิ่มเวลา มีการตบ มีการขโมยเกรียนเกรียนเนี่ยสมมติคนนี้ใช้ท่าขโมยใช่ไหมขโมยบอลจากคนนู้นมาแล้วก็แปะอีกคนอ่ะ มันโคตรเกรียนอ่ะ มันจะมีทั้งท่าเกรียนแล้วก็ท่าสำหรับเอาไว้เล่น อันนี้ไอ้ท่านี้ของผมคือท่าเอาไว้เล่น แต่ อันนี้ ท่าเกรียน อันนี้ท่าเกรียน อันไหนอีกอะที่ผมบอกไป 1 2 3อันนี้ก็เกรียนนะ ก็คือตรึงเวลาไว้ อันนี้เพิ่มเวลาเกรียนเหมือนกัน มีเกรียนอยู่4อันที่เหลือก็คือเอาไว้เล่น อัน1 2 3 4 5 เอ๊ะ 5 6 7เอาไว้เล่น 7อัน ส่วนที่เหลือเอาไว้เกรียน นี่อันนี้เติม ตึงๆผมไม่เติม ไม่ใช่สายเติม สายฟรีนะ ปึ๊บ โคตรตึงแผ่นฟอร์มเสี่ยง ยังกระหม่อมลงมา ตึงจัด พอมบอม ซื้อ ให้มันล่องหนแต่ไม่เป็นไรมันเห็นเอฟเฟกต์ระเบิด เป็นไง เอฟเฟกต์ระเบิดไม่ใช่ทางที่ดี ถ้าคุณใช้ท่าล่องหนเอฟเฟกต์ระเบิดจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสุดๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณบอม ผมคิดว่าใช้ท่าเกียนน่าจะดีกว่า นี่ อยากจัดการใครไปอยู่ใกล้ๆเขา นะครับ ดู เนี่ยฆาตกร100 ล้าน ดูอันดับดิ Infinity อันนี้ ไม่ใช่ เนี่ยคนเนี่ยคิวมากสุดคิวเป็นพันไอ้ win เป็นพันเลยเหรอพี่ ฮะ โปรหรือเปล่า เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เขาลอยบนอากาศโดยที่ไม่มีแพลตฟอร์ม โปรหรือเปล่าเนี่ยครับพี่ เนี่ย โปรหรือเปล่าเนี่ยคุณโปรแน่เลย เฮ้ย เจอโปร เนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมโปรชัดๆโปรชัดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่รายงานน่าจะดีกว่า เผื่อเขาไม่ใช่โปร เผื่อมันเป็นบั๊กแต่มันดูไม่ใช่บั๊กแล้วอะมันเยอะเกินไปอะ เอาคนไปเกี้ย เอา อ๋อคือเขาเก็บคนเทพ เขาไม่อยากให้คนไกลๆไป เขาอยากให้คนไกลๆอยู่ตอนท้าย เนี่ยโคตรเก่งอ่ะ ไม่มีแพลตฟอร์มแต่เดินได้ นั่นแล้วเขาต้องสู้กับคนนี้ อ๋อไม่ใช่สาม มาดูเขากันนะครับ เนี่ย โอ๊ยปั้ม yes ตอนนี้แหละเขาก็ได้สู้กับคนกากสมใจอยาก นี่ไม่กากนะเนี่ยนึกว่าเขาเก็บคนนี้ไว้เพราะว่า คนนี้กากเฮ้ยเนี่ย ชนะรัวๆ เราชนะไม่ได้เขาไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าเราไม่ขโมยแล้วก็ไปแปะเขา เราต้องขโมยบอลแล้วก็ไปแปะเขาตอนเวลาน้อยๆอะ เราก็จะสามารถ กำจัดเขาได้ กำจัด เราต้องการกำจัดเขา ไม่งั้นเขาจะเทพเกินไป เกมจะเริ่ม ปึ๊บอ้าวตึงเกินอ่ะผมได้บอลแล้วผมกระโดดกระโจนอ่ะ แต่เอา กระโจนแล้ว ปึ๊บ ไปดิครับหนีดิรออะไร เยี่ยม โอชุบ ฟูวุบตึงตึง แฮ่แฮ่ เป็นไงเกรียนไหมล่ะทุกคน คนละโคตรเก่งโดนไปทีเดียว โอ้โห เฮ้ยนึกว่าจะพิมพ์เขาไม่พิมพ์ว่ะ โดนท่าขโมยทีเดียว ปุ๊บ ปุ๊บ ได้บอล ได้บอลแล้ว อ้าวเชีย เนี่ย ก็คือเขาอะต้องอยู่นิ่งๆ ถ้าเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะ คุณไม่ควรใช้ท่าขโมยเนี่ย <laughs> ลอล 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 เอาเฮ้ย ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก บายบาย บเดบเดบเดเฮ้ยเวียดนามเหรอ เฮ้ย ไง อ๋อไม่ใช่กูเวียดนาม Infinity Tony นายจะแพ้ให้กับเขาไม่ได้ เขาแค่เบคอน เขาแค่เบคอนตัวน้อยๆเยี่ยมนาย เนี่ย Infinity Tony โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ ใครเห็นก็ต้องหวาว เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ยทุกคน เราไม่มีทางชนะ เพราะว่า win kill คือมหาศาลเลยอะ แล้วดูผม 13 kill 107คนนี้น้อยที่สุดไม่เคยชนะ แต่ kill ไป 16นี่นะ นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย Infinity Tony ตายเถอะ ขอร้อง ขอร้อง ใช่ อย่างนั้นแหละ วู้ แปะ หนุ่มทรงเซงอะสีมาต่อ หนุ่มทรงซอสีมอซอหอ อยากได้มานักใช่ไหม อยากได้นักใช่ไหม หนีดิเออ เยี่ยม เอาเลย เอาเลย ไม่นะ โอ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟ ฮะ ฮะ ทุกคน จำได้ไหม ว่า ทุกคน ไม่นะ เรากลับมาอยู่เซิร์ฟเดิมเหรอ ไม่เป็นไร เราต้องสู้เพื่อชาติ เราต้องออกลงเมื่อชาติต้องการ แต่ตอนนี้ชาติยังไม่ต้องการ เปิด AFK ก่อนอ่ะหล่อเล่น ไม่นะ มาเปิดอันนี้สักหน่อย เฮ้ย นี่นะ ระเบิดอะไม่ต้องเอามีเอฟเฟกต์หรอก เนี่ยผมคนกาก นี่ผมคนกาก ผมเพิ่งเริ่ม นี่นะครับทุกคนเราก็จะ อุ้ยเปี้ยง อะไรละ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 โคตรตึงอ่ะ โคยาโคยาโคยา โคยาสิงก็ไม่ได้ ไม่นะ โอ้ยไม่นะ เรายังเล่นไม่ถึงไหนเลย เปลี่ยนเซิร์ฟของจริงละ มาเปลี่ยนให้ทุกคนดูนะ ว่าผมเปลี่ยนจริงนะ นี่นะ เข้า Bomb Tag ใหม่ นี่นะทุกคน ฮะ งั้นเอางี้ดีกว่า นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่ ฮะ อ๋อ คือมันเข้าเซิร์ฟเวอร์เก่า นี่ อันนี้ไม่มีทางเข้าเซิร์ฟเดิม แต่เดเด เดเดเด12 นาทีละ อัดมาเนี่ย ไป ฮะ อ่ะโอเค แต่เขาออกแล้วก็โอเค นี่นะครับ คือการสังหารเพื่อน ถ้าสมมุติผมอยู่ข้างบนกับเพื่อนตรงนี้ แล้วตัวระเบิดอยู่ข้างล่าง ตบเพื่อนลงไป แปะ สังหารเพื่อน นั่นคือการสังหารเพื่อน เนี่ยกดทีปุ๊บ เพื่อนกลายเป็นเหยื่อล่อปลา เพื่อนหายตัวเลย เดี๋ยวผมจะใช้ท่าให้ดูก่อนหนึ่งครั้งว่ามันเป็นไง แปะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจูแวแว ฮ่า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  เอา ฮึบแปะฮ่าฮ่า หัวผู้จ้า ครัวคุณต่อย แปะ แปะเอาอุ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ ฮึบแปะ แปะ อุ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย ตกใจหมด แปะ ขาหลุด ในโจช่วยเขาหน่อย จะตบเลยอุ้ย ปุ๊บปุ๊บ อุ้ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ถ้าผมเร็วกว่าถ้ามีเวลาเลยเสี้ยววิเดียวผมก็รอดละ แต่ไม่เป็นไรถ้าตกนี่แหละสะใจสุดละ ไม่ต้องชนะไม่ต้องอะไรแล้ว นี่ แค่มีท่าตบ เราก็จะเย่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  แค่มีท่าตบเราก็จะ เฮเฮฮาเฮ เฮเฮเฮ นี่ ดูสีหน้าคนตาเหลือกตาดำ ใช้ท่าโจรนี่แหละดีสุดแล้วคือท่าตบแต่เพื่อนได้ระเบิด ไม่เอาท่าตบแหละ ท่าตบดีท่าตบดี เมื่อกี้ถ้าเห็นเสียงระเบิดนั้นอะเขา reset ตัว แพะเหยื่อ นั่งเหรอนั่งทำไม แปะ แปะ อย่าทำหนู ไม่นะ ไม่นะ ตอนนั้นน่าจะกดโยนระเบิด ไม่งั้นคงไม่ตุย ท่าเนี่ยตอนเริ่มต้นอ่ะดีที่สุดแล้วถ้าใครเลือกอ่ะไปเลือกท่ากระโดดไม่ดีหรอก ตอนนั้นไปเลือกท่ากระโดดใช่ปะมันไม่ดีเลย ก็เลยต้องเก็บเงินแล้วก็ไปซื้อใหม่ แบบนั้นอ่ะ แล้วคือเงินที่ใช้อ่ะ 1,250 แล้ว 1,250 นั้นอ่ะ มันหายาก ถ้ากระโดดคืออย่าไปเลือกนะตอนเริ่มอะ แต่ใครที่อยากเลือกก็ ไม่ได้ว่าก็เลือกได้ แค่แนะนำไว้เพราะว่ามันไม่ค่อยดี นะ อุ้ย แต่ใช้ท่าตบก็ดีอยู่แล้ว คือชอบท่าตบ ไม่รู้มาจากไหนแต่ว่าชอบมาก ไม่นะไม่นะดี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 เออ เอา หน้าคว่ำ เหลือกันอยู่4 คนอะ3แน่3โยนโยนโยนเออ เนี่ย มา ตานี้แหละจะตบให้นวมเลย ไปเราจะต้องทำแปะ เนี่ยอันเนี้ยไม่รู้จะเอาไปทำไมถ้าล่องหนใช้ไม่ได้กับมันเลยเพราะมันมีเอฟเฟกต์ มันก็แค่เท่ ถ้าจะให้เลือกเติมอ่ะ ไป เลือกไป ให้มีโลเยอะๆแล้วก็ไปเลือกแพ็ค GZ เถอะ แพ็ค GZ ไม่ก็พ่อมดอะดีทั้งสองอัน ตกบันได โอ้ โอ้ โอ้ลูก โทรุโกซามาเดรุซามาเดรุ เฮ้ย นายน่ะ มาซามาเดรุกับเราไหม นายน่ะ ปึ๊บนายนั่นแหละใช่นาย นั่นคือหน้าที่ของนายแต่อย่ามาทำฉัน อย่ามาทำนี่อย่ามาทำฉันอย่ามาทำเธอ เขาก็แค่ล่องหนนั่นแหละเขาอยู่ที่เดิม เฮ้ย รอบนี้แหละ นี่เอาท่าเดียวนี่เลยเอาท่านี้เหมือนมันนะครับ แต่ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มันจะยาวไปละ